ผมตั้งคำถามถามตัวเองว่าเอ๊ะ ทำยังไงเราจะถวายเกียรติพระเจ้ามากที่สุดในชีวิตได้ไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราเองมีชีวิตทำให้คนที่เรารักพึงพอใจ และคนที่เรารักได้รับการยกย่องอย่างสูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้ ทำยังไงเราจะมีชีวิตที่ ถวายเกียรติแด่พระเจ้า มากที่สุดคำตอบอยู่ตรงไหนรู้ป่ะ อยู่ในพระคัมภีร์ เมื่อท่านทั้งหลายเกิดผลมาก ก็เป็นการถวายเกียรติสิริแด่พระบิดาของเรา พี่น้อง ถ้าคุณต้องการจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า คุณต้องคาดหวังว่าตัวเองจะเป็นคนที่เกิดผลมาก ในรูปแบบที่พระเจ้าให้กับเราแต่ละคน และถ้าเกิดอยากจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าบอกแล้วว่าวิธีคืออะไรเจ้าจะต้องเกิดผลมากเพราะเกิดผลมากเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า ดังนั้นในวันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นคนที่ถวายเกียรติพระเจ้าต้องตัดสินใจวันนี้พระเจ้าลูกจะมีชีวิตที่เกิดผลมาก ถ้าเกิดผลมากหมายความว่ายังไงเมื่อเราพูดถึงเกิดผลเกิดผลหมายความถึงการทำดี เกิดผลเท่ากับทำการดี ทำการดีคือการเกิดผลการเกิดผลคือทำการดีพระเยซูพูดถึงการเกิดผลอาจารย์เปาโลพูดถึงการเกิดผลแต่ใช้คำว่าทำการดีดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าศัพท์ของเราในวันนี้คือคุณจะต้องสร้างความแตกต่างนั่นเอง คุณต้องเอาสิ่งที่พระเจ้าให้มานะเอาไปทำการดีเอาไปเปลี่ยนโลกเอาไปสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในที่ที่เราอยู่ในสังคมที่เราอยู่ในที่ทำงานของเราในมหาวิทยาลัยในโรงพยาบาลหรือในสถานบันเทิงหรือที่ใดก็ตามที่พระเจ้าใช้เราไปแล้วเราบอกกับตัวเองพระเจ้าพระเจ้าลูกจะทำการดีลูกจะเกิดผลมากที่สุดเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ดังนั้นวันนี้ ถ้าเราถวายเกียรติและเกิดผลมากเป็นการสำแดงตัวท่านเองว่า คือสาวกพี่น้องสาวกต้องถวายเกียรติพระเจ้าสาวกต้องเกิดผล ฟังผมดีๆนะ พิสูจน์การเป็นสาวกไม่ใช่แค่ปากพูดว่าตัวเองเชื่ออะไรเท่านั้น แต่พิสูจน์การเป็นสาวกโดยดูที่ตัวเองทำตามที่เชื่อหรือเปล่า และเกิดผลมากแค่ไหน แล้วคุณรู้ไหม พระเยซูเนี่ย ต้องการปลูก ข้าว ท้องนาของพระองค์ต้องการเห็นข้าวแบบนี้ ไม่ใช่ข้าวกระหล่ำกระแหลมไม่มีรวงเลย ไม่พระเยซูไม่ใช่แบบนั้น พระเยซูเป็นชาวสวนหรือเป็นชาวไร่ชาวนาเวลาพระองค์ปลูกอะไรพระองค์คาดหวังเกิดผลเต็มที่เลยและนั่นเป็นเรื่องปกติที่เกษตรกรทุกคนเขาเขาเขาคาดหวังกันทั้งนั้น ดังนั้นวันนี้อย่าคาดหวังว่าชีวิตที่ไม่เกิดผลเป็นที่พอพระทัยคุณโกหกตัวเอง คุณเชื่อไหมว่าเรื่องการเกิดผลเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก และหลายหลายคนนะถ้าคุณไม่ยอมเข้าใจเรื่องการเกิดผลคุณจะไม่เข้าใจอีกไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่องที่พระเยซูพยายามสอน ฟังผมดีๆนะถ้าวันนี้นะไม่เข้าใจเรื่องที่ผมสอนนะไม่เข้าใจเรื่องผมเองกำลังพูดอยู่นะคุณจะไม่เข้าใจอีกไม่รู้กี่เรื่องที่พระเยซูสอนแล้วคุณจะนั่งฟังและไม่อินเลยสักนิดเดียว เพราะอะไรรู้ป่ะพระเยซูพูดอย่างนี้ แล้วพระเยซูตรัสกับเขาว่าพวกท่านยังไม่เข้าใจคำอุปมานี้หรือคำอุปมาอะไรรู้ป่ะ คำอุปมาที่ผมเองกำลังจะเล่ามีหนึ่งคำอุปมา ฮะถ้าอย่างนั้นจะเข้าใจคำอุปมาทั้งหลายได้ยังไงพระเยซูกำลังบอกว่ามีมีอยู่หนึ่งคำอุปมาที่เป็นที่เป็นปฐมบท ที่เป็นเหมือนกับประตูเข้าถ้าอยากจะเข้าใจคำอุปมาอื่นพระเยซูตรัสคำอุปมาทั้งหมดสามสิบเก้าคำอุปมา สามสิบเก้าคำอุปมา พระเยซูว่าถ้าเกิดเจ้าไม่เข้าใจคำอุปมาอันเนี้ยที่เรากำลังพูดกับเจ้า เจ้าจะไปเข้าใจอีกสามสิบแปดคำอุปมาได้ไงถ้าอันนี้จะไม่เข้าใจ และอันที่พระองค์กำลังพูดถึงนี้เกี่ยวข้องกับอะไรรู้ป่ะ เกี่ยวข้องกับเรื่องการเกิดผล ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่ยอมรับและไม่เข้าใจเรื่องการเกิดผลคุณจะไม่เข้าใจคำอุปมาของพระเยซูอีกสามสิบแปดคำอุปมา พระเยซูตรัสว่าไง มัทธิวบทที่สิบสามข้อหนึ่งถึงเก้า ในวันเดียวกันนั้นพระเยซูเสด็จจากบ้าน ในที่ประทับที่ริมทะเลสาบ มีฝูงชนมากมายยิ่งนักมารุมล้อมพระองค์พระองค์จึงทรงลงไปประทับในเรือ ขณะที่ประชาชนทั้งปวงยืนอยู่บนฝั่ง พี่น้องสังเกตเห็นภาพนะครับนี่พระเยซูอยู่ในเรือ แล้วพวกเขาก็ ออกันอยู่นะที่ชายหาดเนี่ยเต็มไปหมดเลยและพระเยซูก็เทศคำอุปมานี้เขาฟังแล้วก็พระคัมภีร์บอกว่างี้ แล้วพระองค์ตรัสหลายสิ่งกับพวกเขาเป็นคำอุปมาและหนึ่งคำอุปมาที่เป็นปฐมบทคือ เช่น ชาวนาคนหนึ่ง ออกไปหว่านเมล็ดพืช เขาหว่านเขามาหว่านพืช แล้วจากนั้นเกิดไงขึ้นแล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่าไงพี่นะครับพอหว่านเสร็จทำไมครับพี่น้องขณะที่หว่านบางเมล็ดก็ตกที่ตามทางสังเกตคุณสังเกตนะเมล็ดตกที่ตามทางและนกมาจิกกินไปหมดเนี่ยนี่คือภาพที่เราเห็นนะครับพี่น้องอ่ะนกมา เมล็ดตกตามทาง เนี่ยตกตามทางนะจากนั้นก็ทำไมครับพี่น้อง บางเมล็ดก็ตกตามพื้นกรวดหินมีเนื้อดินน้อยจึงงอกขึ้นโดยเร็วเพราะดินไม่ลึกแต่เมื่อแดดเผาก็เหี่ยวไปเพราะไม่มีรากนี่ไปตกแถวหินเยอะเข้าใจไหม แล้วก็โตเร็วแต่ก็ตายเร็ว เพราะฉะนั้นสังเกตนะบางเมล็ดตกกลางพงหนามโดนหนามงอกคุมนี่คือพวกที่สาม และพวกที่สี่แต่ยังมีเมล็ดที่ตกบนดินดี ซึ่งเกิดผลร้อยเท่าหกสิบเท่าหรือสามสิบเท่าของที่หว่านใครมีหูจงฟังเถิดนี่คือดินดี นะฮะแล้วเมื่อเป็นดินดีเกิดผลสามสิบเท่าหกสิบเท่าร้อยเท่า เรามาดูด้วยกัน เมล็ดคืออะไรเมล็ดก็คือพระวจนะของพระเจ้าที่เราสอนไปนั่นคือเมล็ดและสองผู้หว่านใครคือผู้หว่านคือคนที่สอนหรือเทศนาพระคำของพระเจ้าต่อคนและสาม ดินคือใคร คือคน พูดพร้อมกันฉันเป็นดินแต่ไม่ใช่แค่ดิน ไม่ใช่แค่คนแต่ดินหมายถึงการตอบสนองที่แตกต่างกันของพวกเขาต่อพระคำตอนเดียวกันนะนะวันนี้ผมเทศนาเรื่องเดียวกันแต่ ดินต่างกันผลเลยต่างกัน ดังนั้นผมไม่รู้วันนี้ผล จะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่ว่ามันไปตกพระคำพระเจ้าไปตกอยู่กับกับคนประเภทไหน และตอบสนองยังไงเพราะการตอบสนองมีผลต่อชีวิต มีผลกระทบต่อสิ่งที่ได้ยินไปมากมากมายมหาศาลอ่ะทีนี้เป็นไงอีกผลคืออะไร ผลคืออะไรการดีของคนซึ่งได้รับคำสอนพูดง่ายๆพอคุณฟังเสร็จผลคืออะไรพอคุณฟังเสร็จแล้วคุณนำเอาไปทำอะไรบ้างที่เป็นการดีตามที่พระเจ้าสอนมา อันนี้เป็นอย่างนี้การเกิดผลเนี่ยมีอยู่สี่ระดับผมจะไปเร็วนะครับพี่น้องการเกิดผลมีอยู่สี่ระดับระดับใดบ้างเอามาดูรูปด้วยกัน สี่ระดับของการเกิดผล นะเอาละมาดูรูปตรงนี้เห็นไหมเรามีเมล็ด เรามีผู้หว่าน เรามีการหว่าน เรามีดิน และเรามีอะไรเรามีผลอ่ะทีนี้มาดู เมล็ดคืออะไรพูดพร้อมกัน เมล็ดคือพระวจนะของพระเจ้า ผู้หว่านคือใคร ผู้หว่านคืออะไรผู้พูดหรือผู้สอน โอเคอันนั้นเมล็ดคือพระวจนะผู้หว่านคือผู้พูดจากนั้นการหว่านคืออะไร บทเรียนนั้นสิ่งที่ผมเองกำลังสอนพี่น้องคือการหว่านของผมผ่านผมหว่านโดยผ่านทางบทเรียนผ่านทางคำเทศนาฉะนั้นดินคือแต่ว่าบทเรียนนี่นะครับพี่น้องจำไว้บทเรียนจะต้องมาจากพระวจนะดินคือใครดินคือใคร ผู้ฟังอ่ะมาพูดพร้อมกันเอามือตบหน้าอกตัวเองฉันเป็นดิน อันนี้กูเป็นกูเป็นดินนะกูเป็นผู้ฟังอยู่นะแล้วทีนี้ผลคืออะไร ผลคือการดี นี่คือสิ่งที่ผมเองอยากจะบอกพระเจ้าคาดหวังอะไรพระเจ้าคาดหวังว่าพวกเราทุกคนนี้จะเอาพระคำของพระเจ้าเอาไปปฏิบัติไปทำการดี ดังนั้นคริสเตียนคุณต้องย้ำอย่างหนึ่งว่าเมื่อเราเองหว่านเมล็ดไปแล้วสิ่งที่เราคาดหวังมากๆคือทำการดีทำการดีทำการดีคุณต้องทำอะไรบางอย่าง ฉะนั้นดินมีอะไรบ้างดินมีดินอะไรบ้างเนี่ยคุณต้องรู้จักตัวเองนี่คือตัวเองนะตัวเองนะคุณตอบสนองคุณเป็นดินประเภทไหนตอบตัวเอง ตอนนี้นะคุณต้องเลือกแล้วและนี่คือเรื่องของการตัดสินใจแล้วคุณจะเป็นคนแบบไหน เป็นยังไงบ้างมีดินแบบหนึ่งคือดินอะไรดินริมทาง ดินประเภทที่สองคือดินกรวดหินดินที่สามคือดินที่มีพงหนามดินประเภทที่สี่คือดินดี ดังนั้นตัวเราต้องถามตัวเองว่าตกลงจะเป็นดินประเภทไหน แต่คุณต้องเช็คนะดินแต่ละประเภทไม่เหมือนกันนะเนี่ย ถามหน่อยดินริมทางเกิดผลไหม ดินที่กรวดเกิดผลไหม ดินที่ตกตังพงน้ำเกิดผลไหม ดินดีเกิดผลไหม แต่คุณรู้ไหมดินดีเกิดผลยังมีระดับการเกิดผลอีกนะ ดินดีมีกี่แบบเกิดผลกี่แบบกี่ระดับนี่เกิดผลสามสิบเท่าหกสิบเท่าร้อยเท่า จากนั้นเนี่ยเราสังเกต การสอนพระคำต้องมุ่งเพื่อให้เกิดผลการสอนพระคำต้องมุ่งให้เกิดผลหมายความว่าเวลาผมสอนคุณสังเกตไหมผมจะเป็นนักเทศที่ต่างจากคนอื่นมากๆคนอื่นก็เทศเขาบอกประดงประเด็น ซึ่งดีแต่คุณสังเกตของผมมักจะถามว่าตกลงคุณจะทำยังไง เพราะผมเองเทศตามพระคัมภีร์พระคัมภีร์บอกว่าผู้หว่านคาดหวังผลผลคือการดีผมไม่ได้ให้คุณเองตอบผมว่าคุณรู้อะไรบ้างคุณเชื่ออะไรบ้างผมต้องการคุณตอบผมว่าคุณจะไปทำอะไรบ้าง ดังนั้น ความรอดช่วยเริ่มต้นชีวิตฝ่ายวิญญาณแต่คุณถูกสร้างมาเพื่อเพื่ออะไร ดังนั้นเราไม่ใช่แค่รอดแล้วรอไปสวรรค์เนี่ย รอดด้วยพระคุณด้วยความเชื่อใช่ไหมเพราะเราทั้งหลายเป็นผลงานของพระเจ้าซึ่งทรงสร้างในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดี สอง พระเจ้าประทานพระคัมภีร์ให้กับเราเพื่อเตรียมเราให้พร้อมในการ ทำการดีทุกอย่างเห็นไหมพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการแก้ไขข้อบกพร่องการฝึกฝนในทางความชอบธรรมเพื่อเตรียมคนของพระเจ้าให้พรักพร้อมสำหรับ เห็นไหมพระคัมภีร์มีไว้ไม่ใช่ให้คุณรู้ พระคัมภีร์มีไว้ไม่ใช่แค่คุณเชื่อ พระคัมภีร์มีไว้เพื่อให้คุณเองนำไปประกอบการดี อ่ะพระเจ้าประทานผู้นำฝ่ายวิญญาณผมเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณอาจารย์ หลายๆอาจารย์อยู่ที่นี่เป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณเพื่อเตรียมคุณสำหรับงานรับใช้ ดังนั้น ทุกคน ต้องไม่ว่างงานฝ่ายวิญญาณคุณต้องมีส่วนร่วมในการรับใช้ เห็นไหมพระเจ้าเตรียมให้ไหมให้อัครทูตให้บางคนเป็นผู้เผยให้บางคนเป็นผู้ข่าวประกาศข่าวประเสริฐให้บางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์เพื่อเตรียมประชากรของพระเจ้าสำหรับงานรับใช้ดังนั้นคริสเตียนทุกคนควรเข้าส่วนในการรับใช้ทุกคน ผู้เลี้ยง สอนอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้คุณอุทิศตนทำสิ่งที่ดีนั้นผู้เลี้ยงสอนให้คุณเองทำสิ่งที่ที่ดีอ่ะสังเกตที่กล่าวมานี้ควรแก่การเชื่อถือและข้าพเจ้าขอให้ท่านเน้นเน้น affirm instantly ในเรื่องเหล่านี้เพื่อว่าผู้ที่วางใจในพระเจ้าจะได้ใส่ใจในการอุทิศตนทำสิ่งที่ดีพูดพร้อมกันฉันจะทำสิ่งที่ดี สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีเลิศและเป็นประโยชน์แก่ทุกคนอพี่น้องข้อห้านะคำอธิษฐานอันเป็นที่พอพระทัยคือให้เกิดผลในการดีทุกอย่างเอาละใครบ้างอยากจะมีคำอธิษฐานที่พระเจ้าพอพระทัย คุณอยากมีไหมอธิษฐานเรื่องอะไร เรื่องอะไรเรื่องให้เราทำการดีเพื่อท่านจะดำเนินชีวิตอย่างสมกับที่คนขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้เป็นที่พอพระทัยในทุกด้านคือเกิดผลในการดีทุกอย่างรู้จักพระเจ้าดียิ่งขึ้น เอาละสิ่งสุดท้าย การเกิดผลกำหนดขนาดความจริงที่คุณได้รับผมบอกว่าคุณจะเข้าใจตรงนี้ การเกิดผลกำหนดว่าคุณจะได้ความจริงเพิ่มเติมมาในชีวิตมากขึ้นแค่ไหน บางคนเนี่ยนะ ไม่เกิดผลแต่ก็ฟังอีก สมมตินะ ดินคุณเป็นดินประเภทหนึ่ง ดินประเภทสองดินประเภทสามดินประเภทหนึ่งคือดินแข็งดินประเภทสองคือดินที่มีหินดินประเภทสามคือดินที่มีหนามเยอะ แล้วก็เราก็หว่านลงไปตรงนี้หว่านลงไปตรงนี้หว่านลงไปนี้ หูแบบมีเมล็ดตกไปในบนดินนี่เยอะมากๆเลยขอถามหน่อยมันเกิดผลไหม เกิดผลไหม ตามดินดินที่ตกตามริมทางเกิดผลไหมไม่เกิดดินที่ตกในที่มีหินเยอะ เกิดผลไหม เมล็ดที่ตกในที่ที่มีหนามเยอะเกิดผลไหม แต่ก็หว่านไปเรื่อยๆหว่านไปเรื่อยๆแล้วไปตกตรงนั้นอยู่เรื่อยๆ แต่มันไม่เกิดผลเลยผมขอถามหน่อยถ้าเกิดคุณเป็นชาวนาเนี่ยคุณจะหว่านตรงนั้นป่ะ ไม่ดังนั้นรู้ตัวได้เลยนะใครก็ตามที่คุณไม่เกิดผลนะ ในที่สุดคุณจะไม่สามารถรับความจริงอะไรได้มากมายจากพระเจ้า เพราะพระเจ้าบอกว่าให้ไปก็ไม่มีประโยชน์ เรามีหลายคนเป็นคริสเตียนมายี่สิบปีแล้วแต่ไม่ได้เข้าใจอะไรมากไปกว่าเดิมเลย มาโบสถ์ไหมมา มานมัสการไหมมาเข้าเซไหมเข้าแต่ว่าดูเหมือนว่าความเข้าใจเขาที่มีต่อชีวิตคริสเตียนน่ะมันไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า มันเกิดผลไม่ได้ พระเจ้าก็เลยไม่ให้เขาได้ความเข้าใจมากกว่าเดิม พอมีข้อพิสูจน์ไหมมี เนี่ย พระองค์ตรัสว่าจงพิจารณาสิ่งที่ท่านได้ยิน อย่างถี่ถ้วน ท่านตวงให้ท่านตวงให้ไปตวงคืออะไร ตวงแปลว่าอะไรหรือเปล่า ตวงแปลว่าคุณใช้สิ่งที่ดิคุณใช้สิ่งที่ได้ยินมา ฟังผมนะ ถ้าเราใช้สิ่งที่ได้ยินไป สังเกต ตวงให้ด้วยทนานอันใดแปลว่าอะไร หมายความว่า ขนาดที่คุณใช้ จากที่ได้ยินมา สมมติได้ยินมาขนาดนี้ ท่านตวง นะสมมติเราได้ยินมาขนาดนี้และคุณเอาไปใช้ขนาดนี้ ดังนั้นเมื่อเราบอกว่าท่านตวงคือท่าน เอาพระคำของพระเจ้าเอาไปใช้แต่ใช้เยอะแค่ไหน นะสมมุติว่าเนี่ยเอาไปใช้จริงตวงคือคุณคุณกำลังเอาไปใช้เอาพระคำของพระเจ้าไปใช้ แต่ตวงให้เขาด้วยทนานอันใดแต่คุณตวงให้เขาด้วยทนานอันใดคือ ได้ยินมาขนาดนี้ แต่คุณเอาไปใช้แค่นี้ คุณเอาไปใช้แค่นิดเดียวจากที่ได้ยินมา ด้วยทนานอันใดคุณใช้แค่นี้พระเจ้าบอกว่าไงรู้ป่ะ ท่านจะได้รับเท่ากับทนานอันนั้น ท่านจะได้รับกลับมาเท่านี้ เท่าที่คุณ เอาไปใช้ ได้ยินมาแค่นี้ เอาไปใช้แค่นี้ พระเจ้าบอกครั้งต่อไปเราจะให้แค่นี้ พระเจ้าบอกงี้ ถ้าคุณตวงให้เขาด้วยทนานอันใด พระเจ้า จะตวงกับ ท่านจะได้รับเท่ากับ เท่ากับ ทนานอันนั้น และได้รับมากยิ่งกว่านั้นอีกถ้าเกิดคุณใช้เต็มที่ดังนั้นวันนี้ผมหวังว่าหวังว่าพี่น้องฟังแล้วคุณจะไม่เก็บไว้เฉยๆคุณฟังเยอะเอาไปใช้เยอะไหมครับพี่น้องแล้วเมื่อเราใช้เยอะพระเจ้าบอกเราจะให้กับเจ้าอีกเราจะให้กับเจ้าอีกเราจะเจ้าตวงด้วยทนานอันใดเราจะตวงด้วยทนานอันนั้นให้กับเจ้าเจ้าตวงเยอะทนานอันใหญ่ๆเราก็จะให้กลับมาใหญ่ๆพระพรใหญ่ๆก็จะตามมาพระเจ้าเอาไปทำเราจะอวยพรเจ้าตามที่เจ้าไปทำเจ้าทำมากเจ้าก็จะเห็นพระพรกลับมามากดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาให้เราเองได้ทำตามพระคำของพระเจ้าให้เราปรบมือขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน กำชับนิดนึง ผู้ใดมีอยู่แล้วจะได้เพิ่มขึ้น ส่วนผู้ที่ไม่มี มีก็ไม่ค่อยจะมี ใช้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ พระเจ้าบอกจะถูกริบเอาไปจากเขาถูกริบในที่นี้เป็น passive voice หมายความว่าคุณไม่ได้เป็นคน เอาไปไหน พระเจ้าเป็นคนเอาไปจากคุณ ดังนั้นที่คุณมีอยู่พระเจ้าบอกต่อไปนี้ no more ไม่ให้ละ ผมจะบอกให้พี่น้องเราจะมีคริสเตียนที่แคะแกร็นฝ่ายวิญญาณเพียบเลย พอแกฟัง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 ไม่ทำอะไรสักอย่างนึงฟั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 งไม่ได้ไปใช้อะไรสักอย่างนึงฟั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 งไม่ตอบสนองอะไรสักอย่างนึงพระเจ้าบอกว่า no more เขาไม่ค่อยได้อะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่ เพราะไม่ได้เอาไปใช้เลย ดังนั้นวันนี้ครับพี่น้องครับ ดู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 สาวกดูแม่แม่กับพี่น้องของพระเยซู เข้ามาหาพระเยซูขณะนั้นมารดากับน้องๆของพระเยซูมาหาพระองค์แต่ไม่สามารถเข้าใกล้พระองค์ได้เพราะคนแน่นมากมีบางคนมาทูลพระองค์ว่ามารดากับน้องชายของท่านยืนอยู่ข้างนอกตามต้องการจะพบท่านสังเกตนะ มารดาพระเยซูกับน้องๆของพระเยซูนะมาหาพระเยซูบอกอยากจะพบรออยู่ข้างนอกคุณดูพระเยซูตอบว่าไงรู้ป่ะ พระองค์ทรงตอบว่ามารดาและน้องชายของเราคือบรรดาผู้ที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าและ นำไป ปฏิบัติของจริงคือคนฟังแล้วเอาไปทำตาม ปรบมือขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้อง ของจริงนี่ของจริงสาวกตัวจริงญาติมิตรของพระเยซูตัวจริงไม่ใช่ฟังเยอะเท่านั้นแต่เขาฟังเสร็จเขานำไปปฏิบัติเขานำไปปฏิบัติเขานำไปปฏิบัติพระเยซูนับญาติเขาเลยบอกว่านั่นคือญาติของเรานั่นคือสาวกของเรานั่นคือนะคนสนิทของเราคนที่ฟังแล้วเอาไปทำจริง